อ่า
ยังไง
อ่านี่จัง
ยังไง
วัฏสังขารา
จะไม่บาปก็ต้องบาป
อ่ะคุณผู้ชมเรากลับมาเราเจอกันอีกแล้วในคลิปถัดมา
ในลีลีคสาร
วันนี้เราจะมา recap กันต่อนะคะหลังจากที่เกิดเรื่องราวมากมาย
ใช่ ใน Not Me EP 4
ใช่
อืม
หลังจากที่ ชอนจับผิด ไปเรื่อยๆแล้วก็โป๊ะไปเรื่อยๆ
อืม อ่า
อืมแต่น้องเราก็มีความไหลลื่นได้อยู่นะพี่ว่าก็ยังไหลลื่นอยู่
ไหลลื่นใช่
EP นี้ไม่ค่อยมีประเด็นสอดแทรกให้พูดเยอะ
ยุ้ยมีนะ
อุ้ยก็มีนะ
ไม่หมายถึงแบบก็จะมีเรื่องไอ้ impunity เป็นเรื่องหลักเรื่องเดียวไงหมายถึงแบบว่ามัน
Impunity เออ
ใช่
ไม่ได้มีซีนของการกระทำอะไรที่มันแทรกไง
EP นี้คือ Impunity
อิทธิพลปลอด อะไรวะ
อภิสิทธิ์
ปลอด
ปลอดโทษเลยสักอย่าง
เออนั่นแหละ
สักอย่าง Impunity
Impunity
ก็
ทดสอบไป
ทับศัพท์ไป
ก็
ก็ทำไมต้องแบบก็อย่างเงี้ย
ก็
ชัดเจนอยู่เนาะ
อืม
มันโยมีเรื่องให้พูดอยู่
ไม่หมายถึงความหมายมันชัดเจน
เออก็ชัดเจนอยู่
มันมีคนหลายเลเวลให้เราเห็น
เรารู้สึกว่าตัวละครเรื่องนี้เขาแบบ คิดการใหญ่อะ
เออ
แต่มันนี่
เรารู้สึกว่าแบบว่า
ฉันรู้สึกว่าเขาจะไปไม่ถึงอะ
คือทุกคนมีเป้าหมายที่ใหญ่มาก
อืม ที่ใหญ่ใช่ใช่เรารู้สึกว่ากำลังของเรา
มาก
คือกลุ่มคนที่เล็กแบบไม่ใช่เล็กธรรมดาเล็กมาก
มาก เล็กแบบต้อง แอบกบดานอ่ะ
แต่
ใช่
เขาสามารถที่จะแบบกระตุ้นได้ไง
เออ
อืมก็เข้าใจ
แรงกระตุ้นแรงกระพือปีกใต้ลมกโลก
โอ้ย
จะไม่ต้องเซ็นเซอร์มันก็ต้องเซ็นเซอร์เนี่ยครับ
มัน เออมันกำลังดีเลยอ่ะ
คือเราไม่ได้กำลังดูถูกสิ่งที่เขาคิดแต่เรารู้สึกว่าแบบประเมินตามแบบ
อืม
fact เลยอะเรารู้สึกว่ากำลังของเขามันเล็ก
ใช่ จริง
แต่สิ่ง
ณที่แห่งนี้
เออณที่แห่งนี้อ่ะณจุดนี้ด้วยณเวลานี้ของพวกเขาอะเมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกเขาแบบ
เออ เออ
จะทำ
จะทำ
ฝันว่าจะทำ
อืม
เราว่ามันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาจะทำเป็นสิ่งเขาต้องทำสิ่งนั้นหรอกแต่เขาน่าจะเป็น
อืม
feel เหมือนกับว่า ถ้ามีเป้าหมายเนี้ย แล้วค่อยกลับมาย้อนไงว่า เป้าหมายใหญ่ขนาดเนี้ยใน scope ที่เราทำเราทำได้แค่ไหนมากกว่าถูกไหมคือไม่ได้เขาคงไม่ได้คาดหวังว่าเขาเองตัวด้วยองค์เองจะสามารถทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จได้หรอกแต่เขาคงแค่เหมือนตั้งไว้ก่อนว่าปลายทางเราคืออะไรแล้วค่อยกลับมาย้อนว่า
อืม อืม
เราควรไป way ไหนกันดีด้วยกำลังคนแค่นี้ด้วยจำนวนคนเท่านี้มากกว่า
อืม อืม อืมอืม เราเข้าใจ คือการเราบางประเด็นเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำได้แค่พวกเขาอย่างมันต้องแบบเข้าไปเกี่ยวข้อง กับหน่วยงานหรือกับอะไรเช่นในเรื่องของเขาเรียกอะไรวะ
ชีวิตคนพิการนะ
ผู้พิการ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันต้อง เกี่ยวโยงกับหลายสิ่งอย่างอ่ะมันไม่ใช่สิ่ง
เออ อืม
แบบไม่รู้รู้สึกว่ามันต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมันต้องมีองค์กรหรืออะไรที่มันแบบ
เออหลายอย่าง
หลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง
เธอไม่รู้
ว่า
เดี๋ยวแบ็ค
เฉลย
เฉล
เฉลย
ย
เฉลยสิ
แบ็คขึ้นเป็นนายก
ไม่แต่ถ้ามองจริงๆ ถ้ามองแบบ ideal เลยจริงๆ
จริงๆเลย
แบบจริงๆเลย ก็ถูกแล้วเพราะว่า ประเทศถูกขับเคลื่อนด้วยประชาชนแล้วเราเป็นแบบหนึ่งในประชาชนที่
ราชนนะ
อืมอืม
ก็ควรเพราะว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเราต้องไปเปลี่ยนแปลงที่กฎหมายแล้วก็ประชาชนมีสิทธิ์ในการแบบเหมือน
อืม
เปลี่ยนแปลงปฏิรูป
ไปแบบเปลี่ยนแปลงแบบเรื่องกฎหมายได้ถ้ารวมตัวกันมากพออะไรอย่าง
อืม
อ่ะเออฉันก็เลยเข้าใจว่าเขา
เงี้ยเออ
ใช่
ต้องได้มวลมหาประชาชนเขาต้องแบบ
ใช่
รวมตัวกันอ่ะ
แต่มันก็
คนที่คิดเห็นเหมือนเขา
เข้าใจปะ เออใช่ให้ใหญ่กว่านี้
คือการที่เขาคิดกันใหญ่อะมันได้แต่เราแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้มี
อืม
tactic ที่ชัดเจนว่า how you go that อะ
อืม
that way อะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ไปละกันว่าคุณจะทำยังไงให้ไปอย่างนั้น
how to achieve
เอ
ได้
เออแท็กติกแบบกลยุทธ์
อเออ อืม
ถูกได้
อืมแท็กติก
แต่แบบในสิ่งในประเด็นที่เขา แบบ list ขึ้นมามันคือแบบเออมันคือสิ่งที่แบบ
ก็เห็นเป้าหมายชัดเจนว่าเป้าหมายคุณอยากเป็นอะไร
อืม
เออ
ซึ่งมันคือณที่แห่งนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริง
ใช
อืม
่
ๆมันควรได้รับ แบบนั้นจริงๆอย่างที่เขาเอออยากให้แก้ไขอยากจะ
อืม
ทำอะไรอย่างเงี้ย อืม
เพราะว่า
อืม
เต็มตัวเลย
ไม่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 
ตัว
ไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่แล้วอย่างที่หยกบอกว่าคือหยกอยากให้ คือสังคมอ่ะ treat คนพิการ
อืม
ให้เหมือนกับคนทั่วไปปกติอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือแปลว่าเขาไม่ได้ต้องการให้แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเข้ามาแล้วคือต้องการให้ทุกคนเลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องของ mindset
อืม
เปลี่ยน mindset เออ
ทุกคนด้วยนะ
อืม
ให้แบบยอมรับแล้วก็แบบ treat กับผู้พิการให้เหมือนคนทั่วไป
ซึ่งมันยากอ่ะมันยิ่งเหมือนชี้จุดอ่ะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดเขาได้แบบ ขึ้นมาพูดหรือให้ข้อมูลหน่วยงานไหนที่เข้ามาพูดแล้วแบบ
อืม
ออกสื่อใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็อาจจะมีโอกาสได้
คือความหมายอย่างที่บอกแหละคือเรื่องของที่เขาอยากทำอ่ะมันไม่ใช่แค่การจะทำกันในกลุ่มเล็กๆอ่ะมันคือเรื่องที่ต้องทำออกมาสู่สาธารณะคือต้องทำแบบ
ใช่
public ต้องทำแบบ
เออ
มัน mass ให้เข้าถึงคนเยอะๆอ่ะ
อืมอืม
อืม
คือมันต้อง
ถ้าเขา
แต่เดี๋ยวนี้อะไรมันก็แมสง่าย
มี
ถ้าเขายังใช้วิธีการ แบบไม่รู้ดิถ้าเป็น
หลบหลบซ่อนๆ
ใน เอออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงในความรู้สึกพี่อ่ะ
อย่างเงี้ยไม่ได้
มันกลายเป็นกอง
เขาต้องมีโทรโข่ง
ประเด็น
โจร
เออใช่มันคือประเด็นบางประเด็นมันต้องเปิด
เอางี้ง่ายๆเลย
อืมอืม
จริง
แล้วทำให้มันแบบให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องออกมาจากมุมมืดของเขา
ใช่ซึ่งพี่ว่ามันอาจจะยากเพราะว่าตอนนี้คือสิ่งที่เขาทำ
มันก็ผิดกฎหมายอ่ะ
เออมันบางอย่างใช่
อดีต
มันก็
เออ
เออเออ
ผิดกฎหมาย
ไม่แต่ที่จริง
เข้าใจปะ
เขาก็เป็นสารเตี้ยอยู่อ่ะมันถือว่ามันเลยออกมาออกมาแบบ
อย่าง เรื่อ งคนพิการเราว่าทำได้ออก
อืม
อ่า
มาเพราะมันเป็นเวสว่าง
อืม อืมอืม
เออ
อืม
ที่เราออกมาทำได้แต่เรื่องแบบถ้า
ใช่ไง ใช่ไงคือ
ทว
ลมทวีอาจจะไม่ได้ใน
ี
อืม
จุดตอนนี้ at this time at this
อืมอืม
อนาคตอาจจะเป็นไปได้ต้องรอดูว่าเขาจะเชื่อมโยงซีรีส์นี้จนจบถึงการล้มทวีหรือเปล่า
moment
คือเรื่องคนพิการอ่ะเราเห็นแบบเขาว่าดีอะเห็นต่างมันก็ไม่ได้เห็นต่างแต่แบบ มันเป็นอีกจุดหนึ่งอะพูดไปกู
อีกมุมหนึ่ง
อีกมุมอีกมุม
พูดไปกูโดนด่าไหมเนี่ย
อีกด้านหนึ่ง
เปลี่ยนปรับมุมมอง
คือการ ที่เขาบอกว่าจะให้คนพิการเขาเรียกอะไรอะ มีสิทธิ์เท่าคือด้วยรูปประโยคนะคือเราเห็นด้วยกับการที่เขาคนพิการก็คือประชาชนคนหนึ่งเขาควรมีสิทธิ์มีเสียงมีทุกอย่างได้เทียบเท่าคนปกติแต่แบบ
อืม
ในเรื่องของคำว่าที่ตัว
หยก
หยกไปเจอมาแล้วอยากได้คือเป็นเรื่องของการทำงานอ่ะคือมันต้อง คือก็ต้องยอมรับว่าคนพิการในการพิการบางอย่างมันส่งผลให้มันเป็นข้อจำกัดที่ไม่สามารถถึง
ข้อจำกัด
แค่นะการทำงานบางอย่างนั้นได้ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับนะหมายถึงแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเขาจะเข้าหมายเราปะ
อ่า
เอาจริงๆป่ะมันเหมือนคนทั่วไปแหละเอาจริง
อืม
ใช่
เหมือน เราจบที่เราเรียนมา
อืม
แต่เราจะไปทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่มีความรู้นั้นเราก็มีความสามารถเรื่องนั้นเหมือนกันเออ
มันไม่ qualify แบบ
เออ
มันก็เหมือนกับคนทั่วไป
ใช่ใช่หมายถึงว่ามันต้องแบบคิดอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ทีว่าแบบเขาคือคนพิการไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่แบบ
อืม
ก็ยอมรับเช่นแบบว่า
ทำได้ไหมทำได้ทำ
เออมันถ้ามีความสามารถทำได้ทำ
ทำได้ไหมทำได้ทำแค่นั้น
อืม
อืม
ใช่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็เข้าใจ
แต่คือมันเลยทำให้บางอย่างมันกลายเป็นภาพมันกลายเป็นว่า ไม่เอาเขาเพราะเขาเป็นคนพิการซึ่งมันไม่ใช่ไงมันอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
มันทำไม่ได้
อ่า
มั้ง
อืม
อะไรเงี้ยเฉย
คือบางอย่างเขาเข้าใจที่ออยพูดบางอย่างเหมือนคนพิการหรือว่าฝั่งที่อยู่ฝั่งคนพิการจะบางทีก็จะโทษชอบเคลมว่าแบบฉันไม่ได้เพราะว่าฉันพิการแน่เลย
ๆพูดไงพูดไงดี ลืม เออ
เออ
อะไรแบบเนี้ย
แต่ที่จริงบางทีไม่ได้แบบมองไปว่าแบบคุณสมบัติเรามันไม่ได้มีหมายถึงว่าแบบมันต้องใช้ทักษะที่แบบเราพิการไป
จุด เออ
อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้มีมันต้องดูว่ามันแบบทำได้ไหมอย่างที่บอกถ้าทำได้อย่างนั้นก็ไม่ควรจะกีดกัน
ใช่ใช่ประมาณเนี้ยที่อยากจะพูดเฉย
เออ ก็เข้าใจ
อืม
คือในอันเนี้ยมันด้วยความเป็นแม่หยกหยกก็เลยมีความ emotion แบบ personal
เออ
เออคือ
เออ
emotion
เรารู้สึกว่า
เออเห็นด้วย
สูง
สารที่หยกสื่อออกมามันดูแบบ
มันมีความแบบส่วนตัว
มันไม่ เออมันเป็นส่วนตัวที่มันแบบมันไม่ใช่สิ่งอย่างที่เราเขา
อืม
จะพูด
เพราะว่าใน
ไปหน่อยเฉย
EP ที่แล้วเราก็มีการ discuss กันไว้ว่า คือสิ่งที่หยกพูดก็ยังไม่ถูกทั้งหมดเพราะว่าถ้าแม่อยากจะลองทำมันก็ยังมีแบบอย่างอื่นให้แม่ได้ลองอะไรอย่างนี้
ๆอืม อืม
เออ มันก็เลยยังแบบติดค้างตรงนี้นิดนึง ที่ทำให้รู้สึกว่ามันมี
อืม
อืม
ความแบบ personal
อืม
มันก็เหมือนกันอะเนาะที่แบบนายจ้างจะจ้างคนคนหนึ่งอะ
แต่ว่า
คนปกติทั่วไปก็มีโอกาสที่จะไม่ถูกจ้าง
อืม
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 เพราะ
อืม
เอากูก็ไม่ได้อยากได้คนอย่างนี้ไงกูอยากได้อีกแบบหนึ่งไง
อืม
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 มันก็เหมือนกัน
แต่ว่าพี่แต่ว่าเราอะแอบคิดว่าหยกอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแม่อาจจะไม่ได้เจอครั้งแรกอะอาจจะเจอมาหลายๆครั้งครั้งที่เราเห็นอาจ
น่าเจอบ่อย
ใช่
จะเป็นโอเคมันคือ
อ๋อ
ใช่
ครั้งเดียวไง
คือ
อ่าแล้ว
แต่ว่าใช่
ประสบการณ์หยกเราไม่รู้ว่าเจออะไรมา
ใช่กว่าจะถึงวันนี้แม่หยกต้องโดนทรีตหรือปฏิเสธด้วย
ๆปฏิเสธมากี่ครั้งกี่ครั้ง
อืมอืม
คำว่าพิการมาแล้วกี่ครั้งกี่เรื่องไง
อืม
ก็แม่เขายังบอกเลยว่าเขาชินแล้ว
อืม อ่
เออเข้าใจ
เออเขาบ
า
ปะเข้าใจปะมันเลย
อก
อืม
ทำให้เขา มันเป็นปมหรือมันเป็นความ
สะสม
สิ่ง
ทุกข์
มา
ที่แบบเขาเคยชินว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไปแล้ว
ใจอะ ที่อยากจะ
อืม
ใช่ไหม
อืมมันก็เลยทุกๆทุกๆครั้งที่เกิดปัญหาหยกเลยคิดว่าเกิดจากคำว่าพิการ
อืม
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 ทั้งๆที่อย่างที่เราบอกแหละถ้าเป็นประเด็นล่าสุดที่เราเห็นคือจริงๆมันขึ้นจากคุณสมบัติที่มันไม่แมทช์กับงานที่แม่ได้รับ
มัน อืม
อืมอืม
เฉยๆ
แต่มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่หยกเจอโอเค
อืม
อืมอ่าโอเคอย่างเงี้ยได้
เออเพราะเขาก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะอยากจะแก้ให้กับทุกๆปัญหาให้มันแบบ อันนี้ไปเลยหรือเปล่าอืม
เราลองเล่นตามซีรีส์ไหม
อืม
ทุกคนยกมาคนละเคสไหม
อุ๊ย
<laughs> ที่เป็น
มันพูดไม่ได้เลยพี่
ณที่แห่งนั้นในเรื่องกับณที่แห่งนี้มันพูดกันไม่ได้
เออไม่ได้ไง
เราไม่มีทวีให้แบบเอามาเคลมไง
จริง
มันมีชื่ออื่นที่พูด
เออ
เรามีแต่ทวีคูณ
ไม่ได้
นั่นแหละ
คือในประเทศไทยในเรื่องเราพูดไม่ได้แต่ใน
เออ
ประเทศไทยในเรื่องเราพูดได้แต่ที่เฮงซวยตรงเนี้ยมันพูดไม่ได้
อ่า
เออ
หมายถึงที่เราอยู่ตรงเนี้ย
จริง
เออ
ห้องสี่เหลี่ยมนี่แหละไม่ได้หมายถึงว่า
ประเด็นของแกรมคืออะไรนะเราจับไม่ทันอะที่แกรมอยากทำอะ
แกมอะคืองานใหญ่สุดเลยที่แบบอยากเปลี่ยนระบบ
ระบบกฎหมาย
เป็นระบบ
เออ
อ๋อ
กฎหมาย
อยากแบบเปลี่ยนระบบ
โอเค ไม่พูดแล้วกันเพราะว่า
ไม่
แต่
ไม่มีความรู้
แกมคือ impunity ตรงๆเลยแหละคือแบบ
เออที่ไปถกเถียงมาเลยเนี่ย
อืม อืม
คือแก้ยกรากยกโคน
ใช่
อยาก
เออ
ใช่
เปลี่ยนระบบแต่แกรมยังไม่มี
ซึ่ง
how to อะ action plan ว่าจะทำอะไร
ใช่เออยังคิดไม่ออก
มันก็เลยคือพอเป็นฉากเนี้ยเราก็เลยงงว่าแบบ มึงจะสุ่มคนทำแต่การ pitching การ proposal ของมึง <laughs> ยังไม่ชัดเลยว่ามึงทำอะไรนะ
เออ
ไม่ทุกคนจะทำ
แกม
proposal ร่วมกัน
อ๋อคือทุกคนจะมาวางแผนร่วมกันแค่
ใช
แค่
่
เอาเป้าหมาย
หา target หา target
เป้าหมายว่า
อืม
ก่อน
อยากทำอะไรด
ว่าจะทำ
อ๋
ี
อะไร
อคือมันไม่มีการ pitching มันเป็นการแบบใครจะพูดอะไรกันแล้วก็เอาเลย
อืม
เออ
สุ่มโดนใครก็เอาเลย
ฉันอยากทำเป้าหมาย
เราคิดว่าฉากนี้เขาคงแค่จะตั้งใจให้
เสนอไอเดีย
เสนอไอเดียหรือประเด็นให้คิดต่อให้ถกแหละ
อืม
อืม
เพราะอย่างที่เราบอกแหละบางอย่างมันไม่สามารถแก้ได้
อืม
ในแม้กระทั่งเจนเขาพวกสี่คนก็ได้เช่นการแก้ระบบที่แกรมอยากจะแก้มันต้องใช้
อาจจะ ใช้เวลา
เวลา
อีกเจนหนึ่งก็ไม่รู้
มากๆ เจนของคนความรู้ความเข้าใจหลายอย่าง
มันจะทำได้นะสักวันหนึ่งแต่แค่แบบไม่รู้เมื่อไหร่
อืม
ใช่ซึ่งการที่เขาจะรู้สึกว่า
แต่มันจะทำได้
ทำของแกรมไม่เสร็จในปีเดียวลูก
แต่เธออย่าลืมนะ อุ้ย อันนี้ฉันพูดความจริงเอ้ยฉันพูดแฟกต์เอ้ยในความเห็นส่วนตัว
อืม ขอสตอขอสตอ
อ่าเขาเอาสตอ
ความจริงในความเห็นส่วนตัวอ่ะ
เธออย่าลืมว่า คนที่จะมาเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อืม
บางทีคนกลุ่มเหล่านั้นอ่ะ อาจจะค้นพบประโยชน์บางอย่าง จากคนรุ่นเก่า ที่ส่งต่อกันมาต่อได้ และก็ยังคงลากเหมือนเดิม
และก็ไม่เปลี่ยนแปลง ก็เป็นไปได้
มันก็มีโอกาสเป็นไป
มันก็มีโอกาส
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้
คือวันหนึ่งคนที่เราเป็นคนใสๆไม่ได้รับรู้อะไรรู้ว่ามันไม่ดีไม่นู่นนั่นอ่ะอยากเข้าไปเปลี่ยนแปลงแต่พอเราได้มาเข้าไปอยู่ในระบบในนั้นแล้วและแบบว่าเราเป็นผู้ได้ประโยชน์อ่ะ
วันหนึ่งมีผลประโยชน์ที่เห็นจริงๆ
แล้วพอเราเป็นผู้ได้ประโยชน์อ่ะเราก็
เราอยากจะอยากเปลี่ยนแปลงอยู่ไหม
เออ
จะรู้สึกว่าเอ้าฉันก็ไม่ได้อยาก
เข้าใจปะ
ถ้าอุดมการณ์เราไม่แน่วแน่มาก
เออ เออ
อืม
พอ
เข้าใจ
ถูก
ถ้า passion เราไม่ได้
เข้าใจที่พูด
คนเรามันมีหลายรูปแบบ
แรง ถ้า passion fruit เราไม่ได้เปรี้ยวพอ
เออ ไม่ใช่สวรสมาอีกแล้วหนึ่ง
เออ
อ้าวก็เป็นไปได้อะก็มีมันก็
หรืออาจจะต้องแก้ไขตั้งแต่เรื่องของการศึกษา
อืม
ใช่พวกเราเนี่ย
อ่า
ใช่ควรจะมีบ้าง
พอเรามานั่งตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าการศึกษาสำคัญ
สำคัญ
ใช่เพราะว่า
สำคัญกว่าอะไรนะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
จริง
เออ
เฮ้ยจริงๆเราก็มาถูกทางแล้วนะ
แต่ความรู้บางทีก็สำคัญบ้าง
เออเรามาถูกทาง
ความรู้บางทีก็สำคัญ
ใช่
เออ
ไม่ใช่บางทีอ่ะ
ไม่เขาบอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่ไม่ได้บอกว่าความรู้ไม่สำคัญ
มันสำคัญนะ
เออ
เอาใหม่ก่อนเราตีความก่อน
อ๋อไม่เราตีความผิดเหรอ
คือ
เออเราก็เลยไม่เอาความรู้เลยไง
เหมือนแบบมันสำคัญทุกอันนี้คือเส้นของเขาว่าสำคัญ
เออ
ความรู้ร้อยจินตนาการ101
ทุกอย่างมัน
ใช่
เออใช่อย่างเงี้ย
ได้
ใช่ไม่ใช่ว่าสูตร
ใช่
เออ
ต้องใช้สละความรู้สลายจินตนาการ
เออ
เออไม่ใช่
โอเค
ไม่ได้
เอออ่ะแล้วเราว่าคิดประเด็นนี้แค่ให้เราได้ถกให้ได้คิดว่าที่เฮงซวยแห่งนั้นในเรื่องเนี่ยมันแบบ
เออ
มันเป็นที่เดียวที่ยังตัวแห่งนี้หรือเปล่า
มันมีสิ่งนี้ สิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันชอบ ไม่รู้ว่าคนที่มาพูดเขาแบบมีแบบ
อืม
ชื่อเสียงอะไรแบบ
นอกจอใช่
จริงๆ
เออเพราะว่าเขาพูดดูแบบ
ไหม
powerful ดู
โอ้จริงฉันสัมผัสได้ว่าการพูดของเขามันทรงพลัง
ใช่แล้วเขาดูเหมาะกับการเป็นแกนนำ
เหมือนเขาใส่สบง
เธอ
อ่ะ
แต่เขาคงไม่เอาคน
เราควรหาข้อมูลก่อนปะ
เขาเขาคงไม่
ก็ฉันไม่รู้
ไม่รู้ไงไม่รู้
เอาหรอก
จริง
ก็ไม่รู้ก็เลยพูดเนี่ยว่าไม่รู้
เพราะว่าถ้าเอามามันจะมีดราม่า
ๆเออนักแสดงแต่เราจะแบบพูดแบบรู้สึกแบบ
เขาคงเอานักแสดงแหละเออ
powerful เพราะว่าเขาพูดเสียงดังแหละ
อ่ะมีสองทางอย่างเงี้ยต้องมีคอมเมนต์ประเภทนี้แหละ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็ทำในสิ่งที่ถูก
เออ
แล้วก็สบายใจหน่อย
ก็ เราจะได้สบายใจ
แล้วก็จะบอกว่ามันจะบอกมันไม่ได้แฝงแค่เรื่อง impunity อย่างเดียวมันมีแฝงเรื่อง ตอนที่เป็นบทแรปบทประพันธ์ตอนที่เรา
ใช่ใช่ตอนเต้น
เออ
เต้นอ่ะ
อันนั้นน่ะคุ้นบทมากเลยอ่ะเหมือน
หมายถึงว่าท่อนแรปใช่ไหม
ใช่ท่อนแรปเหมือนไปเจอมาในสักเพลงหนึ่งอ่ะ
แต่ฟัง ฟังก็คุณเหมือนกัน
เออ
อาจจะมาจากแบบไอ้นี่เปล่าพวกแบบวรรณคดีไอ้ไม่ใช่นะวรรณกรรมอะวรรณกรรมแบบที่มันเป็น บทประพันธ์แบบเนี้ย
อืม
อืม
หรือเปล่า
สุนทรภู่เหรอสุนทรภู่แต่งเหรอ
อ่าไม่ใช
เอ้า
แม้ตอนนั้นยั่งไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะ
อ๋อ
เขาไม่ได้แต่งใหม่ขึ้นหรอ
ไม่รู้ไงไม่รู้แต่ฉันคิดว่า
ไม่รู้แต่แค่ว่ามันคุ้น
ฉันคิดว่าแบบว่าถ้าใหม่มันก็จะว้าวดีแต่ถ้าในกรณี
เออ
หรือว่าเป็นเพลงของ
รู้สึกว่าแบบ มันก็ดูแบบ สละสลวยลงตัวเกินกว่าจะแบบแต่งใหม่ทั้งหมดอ่ะ
เอาเขาก็ให้คนนักร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแต่ง
ก็เป็นไปได้
เพลงประกอบละครยังมีได้
ไง
เป็นไปได้เพราะนี่คือ
เลย
เออ
ทำไมนี่จะมีไม่ได้
GMM
เออนี่ก็เหมือนเป็นเพลงประกอบละครหนึ่ง
เข้าใจไหม
เออนี่คือ GMM ค่ะเขาแต่งขึ้นมาใหม่ได้
เพลงแค่นั้นอ่ะ เออเราคิดว่าจะแต่งใหม่ไม่รู้นะแต่เราคิดว่า
แต่ศิลปะการเต้น
อืมชอบความแบบโดนกดหัวแบบ
ไอ้ตรงเนี้ยแบบมันอิมแพกนะ
กดหัวแล้วตบ
โดนกดหัวเป็นท
แดงจริง
ตีตัวเองโดนใช่
าสเออแล้วตีแบบแดงจริง
เจ็บจริงแดงจริง
แน่น
เออเฮ้อ
อืม
ก็แน่นก็ถูก
ใช่ดูจากตัวพี่ออยอะเหรอ
แน่น
โอ้โห กูไม่ใช่กระจกค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย แต่ว่าเราขอกลับไปฉากที่คุยกันเรื่องเลสประเด็นอะ
อ่ะ
เออ
เรารู้สึกว่าแต่เขาอะตีบทดีนะเขาลงด้วยการที่ให้น้องเลือกของชอนซึ่งเรื่องของชอนอะมันเป็นเรื่องที่ทำได้
ใช่
ทำได้แบบแค่เขาอะทำได้
เออมันไม่ใหญ่มาก
มันไม่ใหญ่มากเข้าใจปะเออเราก็รู้สึกว่าอ่ะ เลยคิดว่าจริงๆเขาแค่อยากให้พูดถึงประเด็นอื่นให้เราคิดต่อแต่ว่าสุดท้ายอะเรื่องมันก็ต้องไปตามเรื่องของ
ใช่ใช่ เหมือน
ตามชอน
มันคือไปตามทางของการทำลายทวี
เออ
อืม
เหมือนแหย่ขึ้นมาสะกิดขึ้นมา
เออ
ใช่เออก็ใช่
อืมอืมใช่
แล้วตรงนี้มันก็แฝงความ
แกการตัดสินใจเออมัน
ว่า พูดสิ
เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ไม่รู้
เออเนอะคนละเรื่องแหละ ไม่ใช่แค่ เออก็ถูกแล้วมันก็ตามที่เธอพูดแหละความหมายเดียวกันฉันแค่จะพูดอะไรก็ไม่รู้ของฉัน ความหมายเดียวกัน
กระเทยทุกคนมันอยากจะเสริมอะไรสักอย่างอ่ะ
เออความหมายเดียวกัน
อยากจะเสริมแบบเห็นต่างแต่ก็คือเห็นต่างในเรื่องเดียวกันนะแต่เสริม
ไม่อยากเห็นเหมือน
เออไม่อยากเห็นเหมือน
ไม่อยาก
อยาก
แต่ว่า
เห็นเหมือน
เห็นต่างแต่ไม่ได้คิดเหมือนกันทำไงดีวะ
อยากแต่แล้วก็แต่ไม่ได้งง
เออมันเหมือนกันนี่หว่า
เออ
ไม่พี่ก็ต้องพูดเสร็จก็ตามด้วยคำว่าแต่ว่า
เออ เออ
แต่ว่า
ไม่ที่ฉันจะเสริมเพราะว่ามันมีความแฝงความเป็นซีรีส์วายอยู่ในการแบบ
แล้วพูดขึ้นว่าไม่ทำไมถ้าจะเสริมอ่ะ
ก็เมื่อกี้ฉันไม่ได้ตามเฟรมไง
อ๋อ
เออ
อะไร
กลับเข้ามาหาชอนเออใช่สะอาดแล้วนะ
มีคนขัดว่ะมีคนขัดแต่ซีนเธอแย่มาก
สะอาดแล้วนะ
ต้องให้พี่เดอะเฟรมเป็นคนสขัดสะอาดเลยจริง
เธอสะอาดแล้ว สะอาดหรือยังขอดูหน่อย
จะบอกว่าพี่เดอะเฟสพี่จำชื่อไม่ได้แล้ว
เนี่ยกี้ก็
ๆจำไม่ได้ว่าใคร
ยังพูด
ขัดด้วยนี่ก็ขัดมึงอีกทีนึง
พูด
อ่าพูดสิเอาพูดสิ
ไม่มันแบบแฝงความแบบน่ารักความวายที่แบบกูเรื่องของมึงหรือกันชอน
วาย เออมีความ
เออ
กูให้มึงกูให้มึงไง
แบว
อืม
เออ
กูให้มึงเดี๋ยวมึงงอนเดี๋ยวมึงงอน
มันด้วยความที่ ใช่มันด้วยความที่นางก็อยากรู้ว่าชอนต้องการอะไรเป้าหมายของชอนคืออะไรทำไมถึงเรสประเด็นเรื่องของทวีและทำไมโกรธแค้นทวีขนาดนั้น
อืมใช่ ใช่
เอาเหรอสกิลก็นายแค่คิดไม่ออกของจอแล้วกันง่ายดิ
ก็แบบมีความน่ารักแบบ
ไม่ฉันว่านางอยากรู้ฉันว่านางอยากรู้เรื่องชอน
นางอยากรู้นางเป็นคนฉลาดนางมีเป้าหมาย
อืม
ก็ได้ก็ได้เห็นต่างบ้างไงเดี๋ยวมันจะหาไปทางเดียวกันหมดทั้งช่องไม่ได้ทีนี้เห็น
อืม
แต่ถ้า
มันเพิ่งแหละแล้ว
วงนั้นเป็นวงกระเทยอ่ะ ไม่จบนะ
ไม่จบ
ไม่จบ
มันจะแบบ ไอ้ซี่นะ
ไอ้ที่ว่าไม่จบไม่ใช่เรื่องประเด็นนั้นแต่เป็นเรื่องจระเข้
เรื่องจระเข้ ไอ้เนี่ย
มึงมันจะงับกูแรงปะ
มัน จะเริ่มจากการที่มึงมาเล่นยังไง
ไม่เดี๋ยวบอกว่าเฮียบอกว่าเดี๋ยวจะให้จระเข้ตัดสินแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะกูเตรียมไม่ได้บอกข้างนอกก่อน
จริง ถ้ามันงับขาใคร
ใคร
คนนั้นจะได้โปรเจกต์
ไอ้กูเราไปพร้อมกัน
ก็คือผลักกระเทยลงไปหมดใครที่รอดขึ้นมาจะได้ทำเรื่องนั้นทำคนเดียวเพราะเหลือคนเดียว
แต่นี่ก็ได้ห้าคนใช่ไหม
เออ
กดอ่าวพัง
ทางตัวใหญ่ไม่ไรสิ่งที่กดอีต่อกดอะไรกดปากลงมา กดปากบนลงมาจบ
ตาย
ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ข้างนอก
อืม
นี่ตอนนี้สงสัยตัวละครอยู่สองคนคือเฮียกุมภาพันธ์เนี่ยกับ
ตอด
ตอสอะคือแบบ คือตอนเนี่ยตอนนี้เริ่มสงสัยว่าจะเป็นออกแนวแบบตัวร้ายละเป็นแบบเพราะดูมีความแบบ อย่างที่เล่าไปว่าแบบชี้นำให้แบ็คให้ไบไปทางนู้นทางนี้อะแต่แบบ
แล้วตอนดูจริงๆ powerful มากเลยอะ
เอาน้ำขิงไหม น้ำขิงไหม
จริงเหรอ
ทำไมตอนดู powerful มากแต่ว่าดูแบบ
ไม่สนอะไรอ่ะ
หรือว่าที่จริงตอนเป็นคู่แข่งกับทวี
แล้วให้นางมาเล่น
แล้วก็เลยแบบ
ยืมมือแบ็คล้ม
งานทวี
ใช่
ทว
เป็นไปได้
ใช่
ี
ผลักแบ็ค
เป็นไปได้
เป็นไปได้
หรือว่าพ่อตอส
เป็นคู่แข่งทวีไง
ตายเพราะทวี
เป็นไปได้
ก็อาจจะ
อ่ะก็ต้องดู
ทุกอย่างเป็นไปได้
ยืมมือสังหาร
เป็นไปได้
อีกอันหนึ่งอีกคนหนึ่งที่สงสัยคือเฮียกุมภานั่นแหละคือมาถึงแบบ ดูเฮียเฮียจะ
เฮียกุมภาคือทวี
ยังไม่รู้ background
คือเฮียจัดเตรียมเฮียทำให้แต่เฮียไม่ลงมือนึกออกไหม
เป็นเออ
แต่เฮียเป็น back office ไงเป็นแบบ support
แบบออฟฟิศไง
เป็น business support
แต่เป็นคนที่พยายามจะแบบเตรียมการรบตลอดเวลา
ใช่ทำไมเขาเป็นใครอ่ะ
ก็เลยแบบมันดูแบบ
เขามียางลบในมือเหรอหรือลิควิด
เขาต้อง
ข้ามไปค่ะ
เอออ่ะ
เขามีสมองแหละอย่างนี้นะ
จริงๆถ้าเขามีสมองเขาจะไม่พูดอะไรแบบนี้
อืม
ใช่ขอใช้สิทธิ์นั้นค่ะ
เนาะเฮียเองก็ต้อง เราต้องรอก่อนว่าแบบ
หรือเฮียมีปมมีแบ็คอะไรที่แบบเฮียต้องลุกขึ้นมาแบบเนี้ยแบบเฮียลงมือเองไม่ได้ว่ะต้องเป็น
ภูมิหลังเขามีอะไรเออ
gen ใหม่อย่างพวก you ทำซึ่งเฮียก็ไม่ได้ดูแก่กว่าพวกนี้เยอะนะวะ
เออ
อืม
จริงอย่าดูชีนิวอ่ะ
น่าเออน่าพวกมึงยังดูแก่กว่าเฮียอีก
เฮียแต่เฮียอาจจะเป็นแค่แม่ทุนหัวที่คอยช่วยแบ็คไว้ตลอดเวลา
อ้าว มารีฟิเซนต์หรอ
แล้วทำไมต้องช่วยอ่ะ เข้าใจปะคือ
เป็นแม่ทุนหัว
อ๋อแค่นั้นเลย
เฉย
เอ็นดู
ก็คงเป็น
ๆลอย
ฝ่าย support แต่เดี๋ยวเชื่อว่าคงจะมีให้เห็นแหละ แต่อย่างวันนี้เราก็จะเห็นอาการแล้วก็ปมของชอนมา
ๆอืม
ที่นอนร้องไห้ร้องห่ม
อ่
อืมแล้วเรียก
พูดถึงแม่
อืมเฮ้ยแต่แม่ไม่ได้เรียกพ่อใช่
แม่
เรียกแม่
ปะ
เหมือนเรียกแม่
ช่วยด้วยปะ
เรียกแม่
ช่วยด้วยเออ
อืม
อืม
แล้ว
อยู่ว่าที่พ่อโดนก็เลยเรียกหาแม่
ก็อาจจะ
อาจจะเพราะเราเดา
แม่ไม่เข้าบ้านพ่อไม่เข้าบ้านพ่อปิดประตูแล้วไง
เออไม่เข้าบ้าน
กูไม่น่าอยู่ทำไมพูดเลยอ่ะ
จริงไม่น่า
อืม
อืม
บอกว่าเราเดาว่า
รีบพูด
พ่อเขาคือเคสที่เป็นแพะของ ทวีนั่นแหละที่เขายกขึ้นมา
อืม
ชอบคำว่าอาจจะในนี้มีคำว่าอาจจะลอยคำแล้ว
อาจจะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นได้เป็นได้อาจจะ
ไม่มันเป็นการคาดเดาดังนั้นใช้คำว่าจะอาจจะ
อาจจะ
ได้
อืมแต่ว่าส่วนตัวเราเดาว่าในเคสทวีอะพ่อเขาเป็นแพะ
อาจจะ
อาจจะแหละ
อืม
พ่อใครพ่อทวี
อืม อืมพ่อชอน
อ๋อ
พ่อชอน
อาจจะ
อืม
เออเฟรมแล้วแต่เฟรมเดาอย่างนะ
ว่า
ว่าพ่อชอนอะเป็นแพะ
เออเออแต่ฉันเดาอีกอย่างว่าแพ้อะน่าจะเป็นพ่อชอน
ฉันว่ากันละ
เออ ไม่พ่อชอนน่าจะเป็นแพ้แต่ว่า
คนใต้มา
มันจะพูดอย่างนี้ได้รู้สึกว่าเออกูได้ขัดแล้วแต่แบบเออเห็นด้วยอะไรเงี้ยเออ
เออ คนตายมาแล้ว
เออ
ขอนิดนึงเหรอ
ก็เรื่องหนึ่ง
อืม
อืม
ทีนี้มาดูประเด็นอีก ทางคุณ
แต่คู่หยกกับยูน่าไม่มีอะไรเท่าไหร่มีแค่ความจิ้น
หยกกับยูนาเนี่ยเออ ก็จะมีความที่
ความ
เล็กๆใน
เล็กๆอ่ะ
มโน
การมโน
เออ
อันนี้เป็นการเรียกว่ามโนภาพจริงๆ
เธอฉันอยากรู้ว่าในภาพชุดนั้นอะอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นหยก
มโนภาพ มันเสื้อมันเขียนว่าหยกเหรอหรือยังไง
ถือไฟ ถือไฟไงถือไฟ
แต่ถือไฟเพราะเขาเป็นคน
มันถือเป็นพวกเขาไงเป็นกลุ่มคนเผาหรือเปล่าไง
เออว่า แต่เป็นกลุ่ม
เออ
แต่เขา
คนไง
เออใช่ฉันคิดว่าเขาสื่อถึงกลุ่ม
represent ถึงตัวเองไปแล้ว
เพราะว่าเห็นหน้าอยู่คนเดียวไง
คนแต่
เออ
อ๋อเหรอ
หรือว่า
หยกคิดว่ามาคนเดียวไง
ไม่หรือว่า
ก็เห็นอยู่มาหลายคน
ก็ตามันก็คล้ายหยกอยู่นะที่ว่าเนาะ
ไม่เห็น ใช่ขนาดฉันเห็นแววตาของไว้ยังเห็นเป็นแกรมเลย
แววตามันเห็น ใช่ใช่ใช่ก็ได้แล้ว
คือการเห็นรูปแล้วจะตีความเป็นตัวเองอ่ะก็ไม่ผิดแต่การเดินมาถามเพื่อว่ามึงแฟนมึงอ่ะวาดรูปมึงลงไอจีบ้างไหม
อาจจะ มันเป็นการข้างรักขั้นสุด
เออ จร
มันค่ะมันเห็
มันต้องจิ้
ิง
นว่าข้างมาก
นไปไหน
แต่อย่างน้อยประโยชน์แล้วก็ทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆนโมกับ ต
ชอน
สะไม่ใช่นะ
นะโมไหนวะ
ละโมตัสสะ
นโมกับชอนไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ่า
เออ
อืม
แล้วก็นี่มีประเด็นใหม่คือน้องยูจีน
ยูจีน
อืม
ยูจีน
ยูจีนยูเทิร์นบาย
ที่สรุปยูจีนกับจีเอ้ยกับไม่ใช่จีแกมคือยังไงอะไรยังไง
แกม
เอออันนี้เรายังไม่รู้เราตัดสินแค่ภาพไม่ได้
เออ
ยูจีนแกมแบล็ก
จริง
ใช่
อืม
แล้วตัว G คือจีนหรือ
หรือแกรม
แรม
แต่ไม่น่าจะจีนนะ
ใช่
น่าถ้ายูจีนต้องใช้ตัวยูไหมน่าจะ
YU ป่ะถ้ายูจีนอะ
หรอ
อืม
ไม่รู้นะสะกดไม่ถูกเออ
ยากจัง
ยากจัง
อ่ะ
บางหรือยอยักษ์อะ
อาจจะใช้หอหีบ
อืม
ยอยักษ์ปะใช่ว่ายอยักษ์
ยอยักษ์ เออยอยักษ์อะ
อืม
อ่ะก็ในส่วนของชอนกับแบล็กอ่ะ
กลัว
อืม
ก็หลังจากที่แบล็กเปลี่ยนไปการที่น้องไว้มาสมบทมันทำให้ชอนเห็นว่าเออ
แบ็คเป็นไป
แบล็กแม่งเปลี่ยนไปว่ะแม่งน่ารักขึ้นว่ะ
อืมดีขึ้นว่ะ
เออ
เออ
อืม
มันน่ารักขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยในสายตาเขาคงแบบเอ้ย
เออลืมนะโมไปแล้วว่ะ
มีความอยากจับผิด
เออ
เอาเขาไม่ถึงขั้นลืม
นะมีความอยากจับผิด
ใช่
นะโม
ลืมนะโมไปแล้วเพราะว่าอะไรตัดสาเลย
แล้วการจับผิดอ่ะมันเลยต้อง
เออ <laughs> ผมมันยาวแล้วเนาะตัดสายเลย
อีหยังวะ
ฉันขอโทษพี่ไลท์พูดต่อ
เอาปืนมาดิ
ทุกคนเหนื่อยปะ พี่ถามจริงๆว่าเหนื่อยปะ
คือทุกคนรู้เรื่องไหมอะกูอะไม่รู้เรื่องแล้วหนึ่ง
เออ เออจริงคือสิ่งอย่างที่เราถกกันอะ
ล่าสุดจะไปนะโมตัสสะซอยใดอะไรของแม่งอะไรก็ไม่รู้
จริง กระเทยกดปุ่ม insert กันเก่งมาก
งงมากเหมือนเวลาทุกคนดูหนังแล้วสมัยก่อนอะต้องยอมรับเวลาดูหนังเถื่อนแล้วมันจะมีวิดีโอ
แทรกขึ้นมา
แทรกขึ้นมาแบบ
อุ๊ยมันมีหรอไม่เคยดูอ่ะ
ยูฟา 191
เอออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่รู้เรื่องอะ
มีโฆษณาให้เขาทำไมมีโฆษณาให้เขาทำไม
นั่นแหละเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มาตอนนี้มันยังมีอยู่เหรอ
มึงอย่าไปบอ
มี
จริงเหรอ
กว่าเราใช้ของเถื่อนสิ
ไม่ใช
ไม่เป็นไรไม่เป็น่ไร
สมัยก่อนไงเราบอก
มีคนบอก
มันผิดสมัยก่อนก็
แล้วเราเคยผิด
มีคน
ผิดเนอะไม่ได้
เราผิดเราเคยผิดเรายอมรับ
บอก ไม่มีคนบอกมีคนบอกเฟรมพี่ไลฟ์บอกเฟรม
เออเพราะว่าเราก็ฟังคนอื่นมาอีกทีนึง
ไม่ ดูจากคลิปน้องวอก็เคยร้องเพลงไอเนี่ยยูฟ่า191ให้ฟังอยู่
ยังมีอยู่วะ
เออ
ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเพลงแล้วนะ
อาจจะเปลี่ยนชื่อบริษัทนิดหน่อย
มีสถาบันอื่น
โอเค
เออ
ไม่จริงในเกมพวกเกมอย่างเงี้ยออนไลน์ที่เราเล่นกันมือถือมันก็มีแทรกนะพวกเนี้ย
โอเคอ่ะกลับมา
ก็มันจะไม่ต้องเลิก
พี่ไลฟ์เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะ
เรื่องภาพแทรกของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
ตัดสะเหรอ
แกมกับมีแกมไหมมีแกมไหมเมื่อกี้
ใครไปขัดอีไร
ชิบหายแล้วทุกคน
อีเฟรมไป
ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วว่าคุยเรื่องอะไรกันอ่ะคุณผู้ชม
แบบคือเราพูดพร้อมกันตลอดเวลาเลยอ่ะ
จริง
อ๋อเรื่องแบ็กกับชอนที่แบบว่าชอนก็มีความจับผิดแต่ในความจับผิดนั้นก็
เออ
อ๋อ
จะมีความแบบรู้สึกดีฉันว่าชอนมีความรู้สึกดี
ใช่
รู้สึกดีที่แบ็คเปลี่ยนไป
ที่ก่อตัวขึ้นว่าแบบ
อืมในทางที่ดีขึ้นใช่
แบ็กเปลี่ยนไปก็เอะเอะแต่มันก็ดีเหมือนกันนะ
มันเอ๊ะไปในทางที่ดี
เออมันก็
ใช่ใช่
อ่า
ดีเหมือนกันนะ
ใช่
จากเมื่อก่อนที่คือแบบว่าทิ้ง อิกนอปล่อยให้รับผิดอยู่คนเดียวอันนี้น่าจะเป็นปมหนัก
เออชอบเป็นปมเป็นปมมากๆอืม
แล้วก็ที่บอกว่าอะไรนะไม่เคยแบบ ไม่เคยอะไรนะคือแบ็คได้อะไรก็คือไม่เคยให้
อืม
สิทธิ์อะไรที่ได้มาก็คือเอาหมด
อืมเป็นผู้นำตลอด
อยู่ดีๆทำไมเออทำไมถึงมาให้มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เธอว่าเขาชอบยัง
มันมีความรู้สึกเอะเอะดีๆแหละมั้ง
มันมามันคิมิโนโตะมาแล้วแหละ
ฉันว่ายังไม่ชอบ
เพราะว่ามันก็เหมือนก่อตัวเป็นความรู้สึกดีขึ้นมาแวบหนึ่งแล้ว
อืม
มันแค่คิมิอ่ะยังไม่โนโตะอ่ะ
ก็พอไว้เหมือนแบบบอกว่า
อ๋อ
เหมือนแบบไว้พยายามหาทางเป็นแบ็กอ่ะ
เออ
อืมอืม
ก็เลยทำให้แบบ
มันฝ่อมัน
เลเวลนั้นแบบวูบลงไป
ใช่มันนอยอ่ะคือความรู้สึกมันที่มันแบบ
ฟอ ฉันก็ฟอ มันห่อ
มัน
ความ
เหี่ยว
พองมัน
พองโต อ่ะมันก็ห่อเหี่ยว
เออ
เออ
มันฝ่อตัว
เหมือนผู้ชายชวนเราไปกินข้าวเออเธอเย็นนี้ไปกินข้าวเปล่าพอกูไปถึงอีสานมี10 คนเหี้ย
เออ
เอ้ย
ย่า
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อันเนี้ย
จริงโกรธด้วยนะ
เออกดเลยนะ
โกรธเพราะว่ากูไม่มี
เออ
เธอไปดูหนังกันไปถึงอ้าวทำไมมีสี่ใบอะตั๋ว
ที่นั่ง
เออ
งงอะแม่
งงแล้วนั่งห่างกันสุดเลยนะ
เออ
ใช่
ห่างกันหมายถึงกูอยู่แถวหน้าสุดเนี่ยติดจอเลยอีผี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออะไรอย่างนั้นความรู้สึกเป็นอะไรอย่างนั้นอืมอืม
งงอ่ะ
EP นี้เราว่าเบานะ
มันเบามันเบา
หมายถึงยังไม่ค่อยมีประเด็นไหนที่ ตัวละครทุกตัวยังอยู่ในโซนของตัวเองยังอยู่กับ ทางน้องก็เหมือนกับ พยายามจะตามเรื่องของแบล็ค
ตัวเองอยู่ในมุม
ของตัวเองทุกคนอยู่ในมุมตัวเอง
ของตัวเองอืม
ชอนก็เริ่มเผยปมนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ในขณะที่ตัวหยกก็แบบเพ้อถึงยูน่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ทุกคนเลยยังไม่ได้ขยับอะไรไปไหนเรารู้สึกยังไม่ได้เห็นอะไรจาก EP นี้เท่าไหร่
ก็ EP นี้ก็ อ่ะสรุปหน่อย
มันสรุปได้หรอกูถามจริงกูถามจริง
แม่ แม่ ต้องยังไง
ให้
แล้วเกริ่นมาเหมือนคนที่เตรียมตัวมาดีอ่ะ
หรอ
ฉัน
เกริ่นเหมือนคนเตรียมตัวมาดีอ่ะแต่สุดท้ายพูดแบบว่าอ่ะสรุปหน่อย
ให้เลขา ให้เลขาระดับโลกให้เลขาสหประชาชาติมาสรุปก็ยังสรุปไม่ได้
คือสรุปไม่ได้
ไม่สรุปสิ่งที่ได้จาก EP นี้ไง
อ่ะคุณผู้ชมช่วยกันหน่อยใครสรุปจากที่พวกเราทุกคนพูดในที่ผ่านมาในคลิปนี้ได้บ้างสรุป
คือคุณพี่พูดไปทั้งหมด20นาทีและใน1นาทีคุณพี่พูด5คนคนละ5ประเด็นใน1วิคุณพี่จะเอาอะไรก่อน
โอ้ยก็นั่นแหละอะไรที่เราพูดไปก็ตามนั้นก็ตามนั้นเลย
ตามนั้นแหละก็เส้นเรื่องยังไม่ขยับมาก
แต่ว่าทุกคนอ่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ว่าเห็นต่างเห็นตรงในประเด็นไหนที่เราพูดคุยกันหรืออยากจะเสริมตรงไหนที่เรารู้สึกว่าผิดพลาดไปหรือ
อืม ใช่หรือว่าจะเป็นปลายจมูกหรือคางข้องพี่ก็ได้
ยังไม่รู อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาแนะนำพูดคุยกันได้
นางสรุปไม่ได้นะ มันสรุปไม่ได้เพราะอีเนี่ย
เมาส์มอยเมาส์มอย
นั่นแหละ
ทิ้งค้างก็คือยูจีนแกมนั่นแหละ
อืม
หรือว่าที่แบบเป็นปมที่แบบจะต้องจงใจทิ้งจริงๆคือแบบยูจีนแกมอย่าง
ใช่
เพราะว่ามันตัดจบตัวที่ยูจินแกม
อื่นมันเป็น อย่างอื่นเป็นสิ่งที่เราแบบสงสัยและแปะหมุดไว้เองแต่แบบถ้าดูตรงนั้นคือยูจีนแกมนั่นแหละยังไงต่อ
อยากเออ เออเออแล้วเราก็สงสัยว่า ทำไมแกมถึงทิ้งยูจีนแต่ยูจีนก็ยังไม่รู้ว่าวันนั้นเธอทิ้งเธอไป
ทำไมแกมัน
แบ็ค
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 เออจะถามอยู่ว่าแกมันทิ้งยูจีนตอนไหนวะ
แบ็คไง เมื่อกี้แซวเรียกแซวผิดไปหน่อยหนึ่ง
ไม่เหมือนพวกเราทิ้งอีเฟรมมาจริง
ใช่อีเฟมาทิ้งพวกเรา
อีเฟรมไม่ตามมา
เออ นั่นแหละ
อ่ะทุกคน ไปติดตามเต็มๆ
ฝากสรุปหน่อย
on time กันได้ <laughs> ใน AIS Play นะครับแล้วก็ GMM 25 นะครับแล้วก็ค่อยมาสนุกกับ
ใช่
reaction พวกเราชาวสายเลือด Y ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเพราะเรื่องนี้มันหนักหัวมากๆมันต้องใช้
ใช่
ความคิดเยอะมากอยู่เป็นกำลังใจอยู่พูดคุยอยู่ถกประเด็นสำคัญๆกับซีรีส์เรื่องนี้กัน
อยู่ช่วยสรุป
จริง
ใช่อยู่ช่วยสรุปประเด็นต่างๆให้พวกเราด้วยวันนี้เราทั้ง5คนต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ยอย่าลืมติดตามช่องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์
อหย่างวะ
เหมือนกับจะปิดแล้วนะเมื่อกี้จะปิดคลิปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ทั้งใน
เอามือออกเลยอะ
Facebook YouTube IG
แล้วก็ Twitter
Twitter ใน YouTube กดกระดิ่งติ๊งต่องจะได้รู้พวกเราเนี่ยวันนี้น่าจะนำความชิบหายมาฝากทุกคนจริงๆ
จริง
ชิบหายจริงวันนั้นชิบหาย
จริง ชิบหาย
จริง
ถ้าไม่ลืมตัดอะชิบหายจริง
จริง ชิบหายจริงอ่ะวันนี้ทั้ง5คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาตัวตามไปด้วย
จริง เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันในคุก
สัตว์